ทุกคนมีความไม่สบายใจด้วยกัน ด้วยเรื่องนั้นบ้าง ด้วยเรื่องนี้บ้าง มากบ้าง น้อยบ้าง แต่ทุกคนจัดการกับความไม่สบายใจของตนด้วยอุบายวิธีที่ได้ผลแตกต่างกัน บางคนแก้ไขได้ผลดี ความสบายใจลดน้อยลงจนถึงหมดไป แม้เพียงครั้งคราว บางคนแก้ไขไม่ได้ผลดี ความไม่สบายใจเพิ่มขึ้น ดังนั้น อุบายวิธีสำหรับแก้ความไม่สบายใจ จึงมีความสำคัญเป็นอันมาก เลือกอุบายที่ถูกต้องเหมาะสมกับความไม่สบายใจ จึงจะสามารถแก้ไขได้ วิธีแรกที่ควรทำด้วยกันทุกคนก็คือ เมื่อรู้สึกไม่สบายใจ ให้รีบระงับเสียในทันที อย่ามัวชักช้า ตั้งสติให้ได้ในทันที ร่วมใจไม่ให้ความคิดวุ่นวาย ไปสู่เรื่องอันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ความไม่สบายใจ อย่าลังเลว่าควรจะเลิกคิดอย่างนั้นก่อน ควรจะต้องคิดอย่างนี้ก่อน ทั้งๆ ทที่ความไม่สบายใจ หรือความร้อน เริ่มรุกขึ้นในใจ แล้วถ้าต้องการความสบายใจ ก็ต้องเชื่อว่า ไม่มีความคิดใดๆทั้งสิ้น ที่จำเป็นต้องคิดก่อน ต้องทำใจให้ร่วมอยู่ ไม่ให้วุ่นวาย ไปในความคิดใดๆทั้งนั้น ต้องเชื่อว่า ต้องร่วมใจไว้ให้ได้ในจุดที่ไม่มีเรื่อง อันเป็นเหตุแห่งความร้อน เกี่ยวข้องที่ท่านสอนให้ท่องพุทโธก็ตาม ให้ดูลมหายใจเข้าออกก็ตาม นั่นคือการสอนให้ใจไม่วุ่นวาย สับสาย ไปหาเรื่องร้อนเป็นวิธีที่จะให้ผลจริงแท้แน่นอน ไม่ต้องเคลือบแคลงสงสัย ผู้ปฏิบัติตามทุกคนจะต้องได้รับผลประจักษ์ใจตนเอง ส่วนผู้ไม่ปฏิบัติตามและลังเลสงสัย ไม่เชื่อผลของการปฏิบัติดังกล่าว ก็จะต้องได้รับความร้อนใจไม่เป็นสุข อย่างไม่มีทางแก้ไขอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับความลำบากใจอย่างใดทั้งสิ้น ให้มั่นใจว่า การจะทำให้ความยากลำบากนั้นคลี่คลาย จะต้องกระทำเมื่อมีจิตใจสงบเยือกเย็นแล้วเท่านั้น ใจที่เร่าร้อนขุ่นมัว ไม่อาจคิดนึกตรึกตรอง ให้เห็นความปลอดโปร่งได้ ไม่อาจช่วยให้ร้ายกลายเป็นดีได้ สละเวลาทำความสงบให้เกิดขึ้นแก่จิตใจเสียก่อน อย่าคิดว่าจะเป็นการเสียเวลา อย่าคิดว่าจะเป็นความงมงายที่จะปฏิบัติสิ่งเรียกกันว่าธรรม ในขณะที่กำลังมีปัญหาประจำวันวุ่นวาย ขอให้เชื่อว่า ยิ่งมีปัญหาชีวิตมากมายหนักหนาเพียงไร ยิ่งจำเป็นต้องทำให้จิตใจ ให้สงบเยือกเย็นเพียงนั้น พยายามฝืนใจ ไม่นึกถึงปัญหายุ่งยากทั้งหลาย เสียชั่วเวลาเพียงเล็กน้อย เพื่อเตรียมกำลังไว้ต่อสู้แก้ไข กำลังนั้นคืออำนาจที่เข้มแข็งของใจที่สงบ ใจที่สงบมีพลังเข้มแข็ง และเข้มแข็งทั้งสติปัญญา คือ ใจที่สงบจะทำให้ใจมีสติมาก มีปัญญามาก และแจ่มใส ไม่ขุ่นมัว ความแจ่มใสนี้เปรียบเหมือนแสงสว่าง ที่สามารถส่องให้ ส่องให้เห็นความควร ไม่ควร หรือควรปฏิบัติอย่างไร ไม่ควรปฏิบัติอย่างไร ใจที่สงบก็จะรู้ชัดถูกต้อง ตรงกันข้ามกับใจที่วุ่นวาย ไม่แจ่มใส ซึ่งเปรียบเหมือนความมืด ย่อมไม่สามารถ ช่วยให้เห็นความถูกต้องได้ มีแต่จะพาให้ผิดพลาดเท่านั้นครับ การดูความคิดตนเอง ความคิดของทุกคน แยกออกได้เป็นสองอย่าง อย่างหนึ่งคือ ความคิดที่เกิดด้วยอำนาจของกิเลส มีโลภ โกรธ หลง อีกอย่างหนึ่งคือ ความคิดที่พ้นจากอำนาจของความโลภ โกรธ หลง ความคิดอย่างแรกเป็นเหตุให้ทุกข์ ให้ร้อน ความคิดอย่างหลังไม่เป็นเหตุให้ทุกข์ ให้ร้อน ความคิดอย่างแรกนั้น มีประจำอยู่แทบจะไม่มีเวลาว่างเว้น เพราะกิเลสมีอยู่เป็นประจำ โอกาสที่จะสอดแทรกมากับความนึกตรึกตรอง จึงย่อมต้องมีอยู่เป็นประจำ เป็นธรรมดา แต่อย่างไรก็ตาม บางครั้ง บางคราว แม้บางคนแม้จะยังมีกิเลส ก็ยังสามารถมีความคิดนึกที่กิเลสไม่มีอำนาจบันดาลได้ ทุกคนอาจดูความคิดของตนให้เห็นได้ว่า มีอำนาจของกิเลสอยู่เหนือมากน้อยเพียงใด วิธีดูก็เช่น เมื่อจะช่วยเหลืออะไรใครสักอย่าง ให้ดูใจของตนว่า เป็นการช่วยเหลือเพื่อหวังอนุเคราะห์โดยบริสุทธิ์ใจจริง หรือเป็นการช่วยเหลือเพื่อหวังผลตอบแทน ถ้าเป็นการช่วยโดยบริสุทธิ์ใจจริง ก็กล่าวได้ว่ากิเลสไม่มีอำนาจเหนือในความคิดนั้น ถ้าเป็นการช่วยเพื่อหวังจะได้ลาภสรรเสริญอย่างใดอย่างหนึ่ง ตอบแทน ก็กล่าวได้ว่ากิเลสมีอำนาจเหนือความคิดนั้น เป็นความโลภบ้าง เช่น อยากได้ลาภยศสรรเสริญดังกล่าว เป็นความโกรธบ้าง เช่น ช่วยฝ่ายหนึ่งเพราะโกรธเกลียดอีกฝ่ายหนึ่ง เมื่อจะแสดงเมตตากรุณาก็เช่นกัน มีได้ทั้งอย่างบริสุทธิ์ใจจริง และมีได้ทั้งเพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้มีเมตตา ก็เป็นไปตามอำนาจของกิเลสอีกเช่นกัน คนอื่นอาจจะรู้ หรืออาจจะไม่รู้ว่าเรามีเมตตาจริงใจ หรือแสดงออกเพียงเพื่อให้ใครๆเห็นว่ามีเมตตา แต่ตัวเองของทุกคนต้องรู้ว่าใจตนเป็นอย่างไร ผู้ที่ใจไม่มีเมตตา แต่เป็นห่วงกลัวว่าใครๆจะว่าไม่มีเมตตา จะต้องฝืนแสดงความเมตตา เช่นนี้จะไม่เป็นประโยชน์แก่จิตใจตนเองเลย มีแต่จะเพิ่มความไม่สะอาดให้ยิ่งขึ้น เจตนาจะปกปิดความจริงในใจ ไม่ให้ผู้อื่นเห็น โดยพยายามแสดงให้เห็นไปอีกรูปหนึ่งเช่นนี้ เป็นการไม่สะอาด เป็นการไม่ช่วยตนเองในทางที่ถูก ที่จริงแล้ว เมื่อรู้ว่าเรื่องใดสิ่งใด ไม่ช่วยให้ตนเป็นที่นิยมยกย่อง แทนที่จะปกปิดกลบเกลื่อนเสีย ด้วยการเสแสร้งแสดงให้ตรงกันข้าม ควรจะแก้ไขให้เป็นจริง อย่างที่ต้องการให้ผู้อื่นเห็น จึงจะถูกต้อง จึงจะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง ผู้ที่ฝืนแสดงเมตตา ทั้งๆที่ใจจริงไม่เป็นเช่นนั้น ผู้ที่ได้ประโยชน์ก็คือ ผู้ที่ได้รับเมตตา ที่ฝืนแสดงออกนั่นเอง เจ้าตัวเองไม่ได้ ถึงแม้จะมีบางคนบางพวก หลงเชื่อหลงชื่นชมยินดียกย่อง แต่ก็หาเป็นคุณแก่เจ้าตัวไม่ ความจริงตนเป็นอย่างไรสำคัญกว่า ที่ผู้อื่นแลเห็นใจจริงดี แม้ผู้อื่นจะไม่เห็น ไม่รับรู้ ก็ไม่เป็นโทษแก่เจ้าตัว และถ้าเป็นความดีที่สูงเพียงพอ ก็จะไม่ทำให้หวั่นไหว แม้จะถูกมองไปในทางตรงกันข้าม เช่นแม้เป็นผู้มีเมตตา ใจจริงแล้ว ใครเห็น หรือไม่เห็น ไม่มีโอกาสแสดงออกหรือไม่มี เจ้าตัวเองก็ย่อมจะรู้ตัวเอง มีความเย็นอยู่ในตัวเอง อาจเปรียบได้กับภาชนะใส่น้ำ ภาชนะลักษณะเดียวกัน ขนาดเดียวกัน ลึกตื้นเท่ากัน คือภาชนะเหมือนกันทุกอย่าง สองอัน ภาชนะหนึ่งรองพื้น ด้วยฟางด้วยหญ้า ด้วยอิฐหิน เล็กๆน้อยๆ แล้วใส่น้ำไว้ข้างบนจนเต็ม ดูเผินๆ จะคิดว่ามีน้ำมาก อีกภาชนะหนึ่ง มีน้ำเต็มเปี่ยม แต่มีใบไม้ใบตอง ปกปิดอยู่หน้า ดูเผินๆ อาจคิดว่าไม่มีน้ำ ผู้ไม่มีเมตตากรุณา ที่แสดงออกเพียงให้คนอื่นเห็นว่า มีเมตตากรุณามาก เปรียบเหมือนภาชนะพวกแรก ส่วนผู้มีเมตตามากมายในใจ ไม่แสดงออกวุ่นวาย ทำเหมือนปิดทองหลังพระ ก็อาจทำให้ผู้อื่นเห็นว่า ไม่มีเมตตา เปรียบเหมือนภาชนะพวกหลัง เมื่อเปรียบเทียบกันจริงแล้ว ผู้มีคุณอย่างแท้จริง ต้องเป็นพวกหลัง เช่นเดียวกับภาชนะพวกหลังที่มีน้ำมากจริง ควรทำตนเป็นอย่างภาชนะพวกหลัง จะเป็นคุณกว่าแก่ตนเองและผู้อื่นครับ ความสำคัญของความคิด สิ่งที่ทุกคนมี ไม่มี ผู้ใดไม่มี คือความคิด ทุกคนคิด จะไม่คิดก็เมื่อหลับ และความคิดนี่แหละ เป็นความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทุกคน เพราะจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็อยู่ที่ความคิด คิดให้เป็นสุขก็เป็นสุข คิดให้เป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์ได้ คิดให้เป็นคนฉลาดก็เป็นคนฉลาดได้ คิดให้เป็นคนโง่ก็เป็นคนโง่ได้ พระพุทธเจ้า ทรงคิดให้เป็นผู้ฉลาด ทรงคิดให้เป็นผู้พ้นทุกข์ จึงทรงเป็นผู้ฉลาดยอดเยี่ยม และทรงเป็นผู้พ้นทุกข์สิ้นเชิง เมื่อความคิดของทุกคนมีความสำคัญแก่ตนเองถึงเพียงนี้ ทำให้คนเป็นสุขเป็นทุกข์ต่างๆกันอยู่ในทุกวันนี้ จึงน่าจะให้ความสำคัญและน่าจะให้ความสนใจกับความคิดของตนเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อย่าไม่แยแสกับความคิดของตนเอง อย่าปล่อยความคิดไปตามเรื่องตามราว จะอยากคิดอย่างไร อย่าปล่อยไปเสียทั้งนั้น เพราะไม่สมควร ไม่เป็นการเห็นความสำคัญของความคิด ทั้งๆที่ความคิดมีความสำคัญที่สุดดังกล่าวแล้ว การไม่เห็นความสำคัญอะไรอื่น แม้จะเป็นอะไรที่สำคัญ อาจจะไม่เป็นโทษแก่ตนเอง แต่เป็นการไม่เห็นความสำคัญของความคิดของตนเอง จักเป็นโทษแก่ตนเองอย่างแน่นอน ผู้ไม่เข้าใจความจริงให้ท่องแท้ จะคิดว่าความทุกข์ทั้งหลาย ที่ได้รับอยู่ ไม่ว่ามากว่าน้อย เกิดจากการเบียดเบียนของผู้อื่น ซึ่งแม้พิจารณาให้ตรงตามความจริงแล้ว จะเห็นว่า ความสุขทั้งหลาย จะได้รับอยู่เกิดจากคิดหรือความปรุงของตนเองแท้ๆ ไม่ได้เกิดจากผู้อื่น ไม่ได้เกิดจากเหตุอื่น ดังที่ปกติคิดกันเช่นนี้ด้วยความหลงผิด ความคิดอย่างผู้หลง เห็นไปว่าทุกข์ของตนเกิดจากผู้อื่น เป็นการไม่รู้เหตุที่แท้จริงของความทุกข์ที่ได้รับอยู่ เมื่อไม่รู้เหตุให้ถูกต้องแท้จริง ก็แก้ไม่ได้ ทุกข์ก็ไม่หมดไป เมื่อเห็นว่าทุกข์เกิดจากผู้อื่น ก็ย่อมไปมุ่งแก่ผู้อื่น ซึ่งต้องแก้ไม่ได้ ทุกข์จึงหมดไปไม่ได้ เปรียบเหมือนโรคปวดท้อง แต่ไปใช้ยาปวดหัว โรคปวดท้องก็ย่อมไม่หาย เมื่อพิจารณาให้รู้ถูกต้องว่าเป็นโรคปวดท้อง ใช้ยาแก้ปวดท้องนั่นแหละ ท้องจึงจะหายปวดได้ แต่อย่างไรก็ตาม แม้พิจารณา ให้รู้ถูกว่าเป็นโรคปวดหัว หรือโรคปวดท้องนั้น เป็นการทำได้ง่ายกว่าจะพิจารณา ให้รู้ว่าความทุกข์ทั้งหลาย ที่ได้รับอยู่นั่น เกิดขึ้นจากความคิดของตนเองเท่านั้น แต่ก็ไม่เป็นการสุดวิสัย ที่จะพิจารณาให้ความรู้ถูกเช่นนั้นเกิดขึ้นได้ เราสามารถจะทำความรู้ถูก ให้เกิดได้ว่าความทุกข์ทั้งหลาย ของเราเกิดจากความคิดของเราเอง และควรทำความรู้ถูกเช่นนั้นให้เกิดขึ้น เพราะว่าจะทำให้สามารถทำความทุกข์ให้บรรเทา เบาบางจนหมดสิ้นไปได้ วิธีจะให้ความรู้ถูกเช่นนั้น เกิดขึ้นโดยไม่ยากก็คือ ให้เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ทรงสอนให้แก้ทุกข์ที่เหตุ และเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย อยู่ที่ใจของตนเองทุกคน พูดอีกอย่างก็คือทุกข์ทั้งหลาย อยู่ที่ความคิดของตนเอง เมื่อยังไม่รู้ถูกด้วยปัญญาของตนเอง ก็ให้เชื่อเสียก่อน เชื่อเสียก่อน จะได้แก้ทุกข์ได้ถูกที่ คือ แก้ถูกที่แห่งเหตุ เหตุแห่งทุกข์ ผลสำเร็จคือความสิ้นทุกข์จะได้เกิดขึ้น แม้จะเป็นเพียงครั้งคราว เป็นเพียงบางเรื่อง ก็จะดีกว่า ไม่มีเวลาแก้ทุกข์ได้เลยครับ อดีต ปัจจุบัน อนาคต เมื่อพูดถึงอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มักเข้าใจกันว่า อดีตคือเวลาที่ล่วงนานแล้ว อย่างน้อยก็เป็นเพียงวัน และโดยมากมักจะคิดว่า อดีตหมายถึงที่ล่วงแล้ว เป็นปีเป็นชาติ ส่วนอนาคตก็มักจะเข้าใจกันว่า คือเวลาที่อีกนานกว่าจะมาถึง เป็นเดือน เป็นปี เป็นชาติ และปัจจุบันก็เข้าใจกันว่า มีช่วงระยะยาวเป็นเดือน เป็นปี เป็นชาติเหมือนกัน แต่ความเป็นจริงไม่ใช่เช่นนั้น อดีต ปัจจุบัน อนาคต อยู่ชิดกัน กลมกลืนกัน ไม่ได้แยกห่างกัน เหมือนที่เข้าใจกันดังกล่าว ยกตัวอย่างเช่น เมื่อหายใจเข้า และกำลังหายใจออก หายใจเข้าคืออดีต ที่กำลังหายใจออกคือปัจจุบัน อนาคตก็ติดต่อกันมาไม่ว่างเว้น ตัวอย่างลมหายใจเข้าออก ที่นำมายกนี้ คือความจริง ก็ยังทำให้อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ห่างกันอยู่ ที่จริงแล้ว แม้ช่วงหายใจเข้า หรือออกช่วงเดียว ก็มีอดีต ปัจจุบัน และอนาคต อยู่ในตัวเอง พร้อมบริบูรณ์ทั้งสามกาล กล่าวได้ว่า ระยะเวลาที่สั้นเพียงไร ก็ตามมีอดีต ปัจจุบัน และอนาคต อยู่พร้อมบริบูรณ์เสมอ ถ้าจะไม่ยึดมั่นในอดีต ไม่ใฝ่ใจไปถึงอนาคต แต่อยู่กับปัจจุบันจริงๆแล้ว อย่างถูกต้องจริงๆแล้ว ต้องถือดังกล่าวคือ ทุกระยะมีอดีต ปัจจุบัน และอนาคตอยู่ในตัว พูดอีกอย่างก็คือ สิ่งที่เกิดแล้ว เช่น พูดออกจากปากแล้ว เป็นอดีตแล้วในทันที ที่กำลังพูดอยู่ หรือกำลังเงียบอยู่นั้น เป็นปัจจุบัน และอนาคตก็ติดต่อกับปัจจุบันนั่นเอง นั่นก็หมายความว่า สิ่งที่เกิดแล้วดับแล้ว เป็นอดีตทั้งหมด ไม่ว่าจะดับไปนาน หรือในระยะที่ติดต่อกันอยู่ นั่นก็ตาม เป็นอดีตทั้งหมด อนาคตก็หมายถึง สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นทั้งหมด เวลาที่ยังไม่มาถึงทั้งหมด ส่วนปัจจุบันนั้นเหมือนระยะเวลาสั้นนิดเดียว แต่ความจริงแล้ว ปัจจุบันยาวอย่างยิ่ง มีปัจจุบันตลอดเวลา คนเรามีปัจจุบันอยู่ยาวแสนยาว แต่ก็ยังหลงผูกพันกับอดีต ไปใฝ่ถึงอนาคต นี่ก็เป็นเพราะความหลง มีความหลงจัดเพียงไหน ก็จะพาให้พ้นไปจากปัจจุบันได้มากเพียงนั้น ไปผูกพันยึดมั่นกับอดีต ไปใฝ่ถึงอนาคตรุนแรงเพียงนั้น ความจริงก็ไม่ได้ไปผูกพันยึดมั่นอดีต หรือไปใฝ่ถึงอนาคตด้วยเนื้อตัวของตนอย่างไร ไปด้วยความคิดเท่านั้น ความคิดนี่แหละเป็นสื่อ หรือเป็นธาตุที่สำคัญของความหลง จัดการกับความคิดของเราเสียให้ดี บังคับไว้ให้ได้ ให้เป็นทาสของเรา ให้เป็นทาสของความหลง เป็นทาสของความหลงของเรา ไม่ต้องการเป็นทุกข์ เราก็ต้องบังคับความคิดให้ได้ ถ้าไม่บังคับความคิดของเราเองให้ได้ เราก็จะต้องเป็นทุกข์ เพราะความคิดของเราเอง จะไปเป็นโทษว่าผู้อื่นทำไร ทำให้เราเป็นทุกข์ไม่ได้ ขืนโทษเช่นนั้น อยู่ตราบใด ก็เราจะไม่มีวิธีแก้ทุกข์ตราบนั้น จะต้องเป็นทุกข์อยู่ตราบนั้น ควบคุมความคิดให้ดี ความคิดใดทำให้เราไม่สบายใจ ให้ยอมรับทันทีว่า ความคิดนั้นต้องยุติ ต้องไม่ปล่อยไว้ ให้มีอยู่ต่อไป เปลี่ยนไปคิดถึงเรื่องอะไรอื่น ที่ให้ความสบายใจก็ได้ หรือให้ยิ่งดีขึ้น ก็ท่องพุทโธ พุทโธ เสียเถิด จะได้เป็นสุขอย่างแน่นอนครับ